สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel pingsquare นะคะแล้ววันนี้เนี่ยปิงก็จะมาถ่าย vlog แต่มันจะไม่ใช่ vlog ธรรมดา เพราะว่าวันนี้เราจะมี เอเน่นะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไปดู cover ใน AnyTube ได้นะคะทุกคน
เคยแปะ channel ไว้ให้แล้วแต่ก็จะแปะอีกนะคะทุกคนวันนี้เรามี sleepover นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ vlog ของแบบ girl sleepover ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่บ้านเอเน่แล้วก็ต่อกันที่สถานที่เราจะ sleepover นะคะเราไปเจอสมาชิกอีก 2 คน
เอมค่ะ
คุณย่าค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำตัว โอเค เราจะขนของขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็เราจะไปทำข้าวเย็นค่ะ ใช่ ฉันเตรียมอุปกรณ์มาไม่รู้เสียหรือยังนะแต่นั่นแหละ มันถึงเวลาของพวกเราแล้วไอ้นี่เราจะมาทำอะไรกันดี
วันนี้เราแบบมี plan
เขาไม่ติดกล้องด้วยซ้ำเลยติ
ไอเน่ค่ะ เชฟเอเน่ค่ะ บอกเมนูข้าวเย็นวันนี้ของเราหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะ คือแบบว่านึกว่าเราจะแบบ plan ว่าเราจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่นนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วเราเอาทำมากินได้หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีช่วงที่เราจะเข้าครัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อแบบเปิดโอกาสให้เชฟตัวจริงมาด่าพวกเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังรอเจ้าของห้องกลับมาเราก็จะทำข้าวเย็นแต่คือ ระหว่างนี้เราไป home tour กันเถอะทุกคน เราจะสมมุติว่าแบบเรายังไม่ได้เข้าห้องนี้นะ สมมติทุกอย่างมันได้สมมุติเปิดประตูเข้ามาเลยค่ะโอ้โห โอ้โห ห้องใหญ่มากเลย อีเมมข้างห้องมีคนอยู่ปะ ต่อกันนะคะทุกคน
ถูกก่อนค่ะสาว
เข้ามานะคะทุกคนก็จะมีทีวี โซฟาที่ตอนนี้ของเยอะมาก แล้วก็นี่ทุกคนนี่ขนาดอยู่ในคอนโด นี่คืออะไร นี่คือบันได คือมันเป็นสองชั้นเว้ยตื่นเต้นมันไหมปะไม่หรอกนะเพื่อนๆก็คือออกไปแบบระเบียงกันแล้วนะคะ แล้วก็ยัง ข้างบนนะคะทุกคนก็จะเป็นเตียงนอนที่ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านั่นแหละ แต่เซานะคะ เราควรจะ big cleaning กันก่อนใช่ไหม
ใช่เราควรจะ big cleaning ก่อน
ได้เลย เอาไว้ไหนอะไว้นี่หิวอ่ะ เออ
แกะไม่ได้
ทำไมอ่ะ เยี่ยมเลย ฉันแกะป๊อปคอร์นไม่เป็นอ่ะเอาได้แล้วไปช่วยเพื่อนละทุกคน จริงๆเหรอ ก็บอกว่าจะเก็บเลยเมื่อ
เข้ามาดิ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 
ได้ มันไอเนี้ยมันบอลติดอะแล้วมันแบบสลีโหนอะ
ไม่ชอบอ่ะ
เขาอยากว่า
เรา
สาวนี่แล้ว
รู้สึกมาเป็นแบบซินเดอเรลล่า เดี๋ยว มึงกูขอปิดจอคอ
จะใช้ตู้ว่าจะได้ใช้ตู้ไหมจะใช้ตู้ว่า
ไม่ใช้ เช็ดข้างนอกก็ได้
เดี๋ยวเป็น
มีอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
สีอะไรเลย
มึงเชื่อมั่นในภูมิคุ้มกันของมึง
อ้าวอัดอยู่
เนี่ยเขาเช็ดเตียงหมดละ
เออปิดป๊อปคอร์นเลย
เราไม่ได้ มึงจับลงไปสิจับลงไปจับไว้นั่นจับไว้นั่นจับ มึงปิดเป็นไหม
struggle ของเพื่อนคือความสนุกของเรา พวกเราต้องใช้3คนในการบิดไม้หมด
ปกติเมื่อกี้เครื่องเหยียดเหยียดเหยียดแล้วมันก็
ถ่ายรูปดิ
อ่ะกูถ่ายไปวิดีโอให้เลยอ่ะเนี่ยอ่ะทุกคนอ่ะ
ใหญ่ก็ว่าทำไมพื้นมันเปียกนะ
ก็บอกแล้วว่าปิดไม่เป็น
บ๊ายบายทุกคนเจอกันเมื่อเราเคลียร์เสร็จ
เดี๋ยวเขาไปล้างแป๊บ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเข้าครัวกับเชฟปิงและเชฟเอเน่ค่ะ
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงหั่นผักนะคะ ก็เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้ในเมนูอะไรแต่ก็หั่นไปก่อนเพราะเราเอามาแล้วนะคะระหว่างนี้เราก็จะมาเล่าดีกรีของเอเน่นะคะเอเน่เป็นถึง
เอาให้ถูกเลยนะคะ
Iron Chef เด็กนะคะ ก็อยู่ในปีอะไรนะ
ไม่รู้มีแค่ปีเดียว
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนสามารถไปติดตามเอเน่ได้ที่ช่องเอเน่ทูบนะคะ โอ้แบตกล้องหมดแล้วงั้นก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันตอนทำเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการทำเรียกว่าอะไรนะขออีกรอบบูโกกิใช่มันคือบูโกกินะคะบิบิบับของเราเสร็จแล้วเชิญแผ่นกล้องค่ะ <laughs> สวยงามน่ารับประทานนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วเราจะเหลือคิมบับที่เราต้องทำแต่คิดว่าหน้าตาอาจจะไม่น่ารับประทานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปหลังจากที่เรารับประทานอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องคุณเชฟเอเน่ <laughs> เฮ้ยแค่ปั๊มที่หั่น มันมึงมา เมื่อกี้กูกิน ไข่เข้าไปเว้ย
สาหร่ายไว้ข้างนอกเลยนะ
เดี๋ยวก็
สภาพทุเรศมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะหาผู้แพ้เพื่อที่จะ มาเก็บของและล้างจานนะคะ และได้ผู้แพ้ของเราแล้วนะคะ สวัสดีเอเน่รู้สึกยังไงกับการเป็นผู้ล้างจานในวันนี้
เอนเน่ให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไร strong พอ
เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วนะคะจุดนี้เอเน่ยังอยู่ได้ คนอื่นอาจจะไม่รอด ตอนนี้นะคะ <laughs> เรามีเกมมาเล่นก็คือ prank call นั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็
เราจะต้อง
นี่คือคนเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็กติกาก็คือเราจะสุ่มกิจกรรมก่อน แล้วเราก็จะต้องมาสุ่มคนที่เราจะต้องโทร แล้วเราจะต้องทำภารกิจนั้นน่ะให้ได้1 นาที ถ้าใครหลุดขำเราจะให้คนที่แบบเราโทรหาเลือกว่าจะโดนบทลงโทษอะไรคร่าวๆก็ประมาณนี้ นั่นแหละค่ะทุกคนเรามีกันอยู่4คนเพราะฉะนั้นนี่ก็คงจะน่าสนุกแน่ๆส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในวิวนี้สนุกแน่ ฉันเชื่อว่าแกดูอยู่เว้ย อย่าโกรธกันนะ
Oh, sorry again. Hi guys, welcome to another editing camp. So prank call จะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันสนุกมากๆเลย และปิงก็ไม่อยากจะตัดออกเยอะเท่าไหร่ คือ footage มันยาว 2 ชั่วโมง แล้วก็ แบบว่าปิงทำใจตัดยากมากเลย แล้วก็อยากให้มันได้นานที่สุด อยากจะแบบเก็บทุกช็อตจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอาไปใส่ไว้ในคลิปหน้านะคะ ก็ stay tuned แล้วก็ มันสนุกมากๆ อย่าลืมดูนะคะ Let's move on. Yeah. Bye.
ทุกคนเราควรจะทำอะไร เราควรจะเก็บของเราขึ้นมานอน
Oh my god Oh my god เย็นมาก
น่ากลัวกันทุกคนเลย มีคนหนึ่ง คุณย่าหน้าเหมือนเดิม มันดำเลยอะมันมืดเลย มันมองไม่เห็นเลยอะ มองไม่ออกอะไรว่าใครเป็นใครอะ ไฟกาแล็กซี่สวยงามคุณย่ามาเล่นละครพับเพชรมือกันไหม มันมองไม่เห็นเลยนะ
นี่คือภูเขานะ ภูเขา
ภูเขานี่กลมดิกเลย
ให้กูเบ่งกว่านี้
แข่งด้วยสาว ทำนิ้วยาวจนแบบทุกคนทักอะ
ใช่เหรอ มันไม่เห็น
เขาเล่นไวโอลินนิ้วยาวเลยแก
เออเออจริงอะ
เขานิ้วยาวแล้วเล็บยาวด้วยไหมแกดูดิ
ลองสีแดงดิ นี่ชี้ดูดิดูดิดูดิ
โอ้ยน่ากลัว
สีเขียวอ่ะ
อันนี้
นี่
อันนี้เหมือนแบบแม่หมวกปรุงยา
อันนี้เหมือนอะไรเหมือน
เอลซ่า
Let it go
Let it go
เวลา Let it go ต้องขึ้นไปแบบ
Let it go นี่เอาใหม่มึง Let it go ใหม่ลองด้วยหนึ่งสองสาม
Let it go
เออ
Let it go
อ่ะถ่ายแล้ว
หนึ่งสอง Let it go Let it go Can't hold back
Let it go โอเคนี่โม
Let it go Let it go
ทำไมมันน่ากลัววะมันเหมือนแบบมือปีศาจมากอะ
อันเนี้ยต้อง let it go
<laughs>
Let it go Let it go
นี่คืออะไรอะ
ไม่ Let it go มึงถ่ายมานะแป๊บนึง Let it go
เหมือนรังแคเลย
ตบแล้วฝุ่นร่วง Let it go Let it go
เหมือน เลยอะ
ดาวเคราะห์น้อย
แต่คนหน่อย
ดาวเคราะห์น้อย
ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆนี่สีสว่าง
ยายเขาเหมือนแม่มดมาแต่ไกล
เราจะปิดจบคืนนี้ด้วย Netflix กัน เย้ เอาคอมมาเลย
อันนี้ยาวมากเลย
<laughs>